ดูรายละเอียดต่างๆ เข้ามุมอย่างกิฟนะครับ บอกเลยว่า แต่งครบจบที่เดียวจากโชว์รูมเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่งหาร้านแต่งเองเลยนะครับนิวจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ ช่วงล่างยันบอดี้สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยนิวจัดการเก็บรายละเอียดตกแต่งให้เสร็จเลยครับลูกค้ารอแค่มารับรถหล่อๆกลับบ้านอย่างเดียวนะครับทั้ง สวัสดีครับผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับนิวอยู่กับรถรุ่น Everest นะครับเป็นตัวสปอร์ตครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,507,000 บาทก่อนที่จะแต่งนะครับคันนี้บอกเลยว่าแต่งจัดเต็มอลังการมากๆครับแล้วก็รายละเอียดของแต่งเนี่ยครบทุกจุดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับว่าจุดเล็กจุดน้อยเราก็ทำให้นะครับอย่างตัวด้านหน้าครับนี่คือกระจังหน้าของใหม่ที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือเรายกกระจังหน้าเดิมของ FORD ตัวเก่าเนี่ยของ Ford นะที่จะเป็นโลโก้ตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมครับ เปลี่ยนออกนะครับแล้วก็ใส่คำว่า FORD นะครับตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับตัวกระจังเนี่ยเป็นสีดำเงาส่วนตัวอักษรเนี่ยเราทำเป็นสติกเกอร์นะครับนี่เป็นลาย Kevlar คาร์บอนนะครับสวยมากตัว O ตัว R ตัว D ไงครับ คลิปนะครับรายละเอียดดีมากๆแล้วก็ตัวกระจังเนี่ยเขาก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะครับ จะมีไฟสิว3จุดทางด้านบนตรงนี้นะครับนี่เป็นสีขาวนะครับตัวไฟตัวนี้เลือกได้นะครับอยากได้สีเหลืองกับสีขาวมีเลือก2สีนะครับแล้วก็อะคริลิกคำว่า Everest ตัวนี้เดิมมาจากโรงงานของ Everest อยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดแต่งทางด้านล่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับแล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ ให้มันตัดกับตัวนี่สีกระจังที่เป็นสีดำเงาแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับก็จะรับกันพอดีครับ3ตรงนี้ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้เขาบวกแพ็กเกจเข้าไปหรือว่า DAT 64นะครับก็จะมีกล่องเรดาร์อยู่ทางด้านล่างนะครับตัวนี้แล้วก็มีกล้องทางด้านหน้าเข้ามานะครับก็คือคันนี้บวกเข้าไปเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจก็คือ3กล้อง360องศานะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนการชนทางด้านหน้านะครับระบบเบรกอัตโนมัติต่างๆเข้ามาให้นะครับนี่ ใส่เข้าไปกับชุดแต่ง Victor บอกเลยว่าเข้ากันหล่อนี่คือไฟตัดหมอกเดิมๆของตัว Everest นะครับ ส่วนไฟหน้าครับเราก็ทำการตกแต่งเหมือนกันนะครับใส่ครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับแล้วก็ wrap สติกเกอร์นะครับที่เป็นสี smoke สีช้าแบบนี้นะครับนี่เป็นไงครับหล่อแน่นอนครับสำหรับไฟนะครับก็ให้ตัวรถเนี่ยดูหล่อเข้มมากๆเลยสำหรับด้านหน้ามองด้านหน้ามันเนี่ยบอกเลยว่าโหรถคันนี้มันเท่มันหล่อจริงๆนะครับส่วน ตัวรถต่างๆเนี่ยรายละเอียดนะครับบอกเลยว่ามีการตกแต่งทั้งคันนะครับทั้งคันก็คืออย่างตัวสีเนี่ย ทางด้านบนนะครับเราก็ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีเทาแลมโบตัวนี้นะครับ เป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับตัวเกรดสติกเกอร์เนี่ยอยู่ได้สูงสุด 5 ปีนะครับถ้าไม่ตากแดดทุกวัน ถ้าตากแดดบ่อยจริงก็เต็มที่ก็ประมาณ 3 ปีครึ่งนะครับตัวนี้นะครับตัวสติกเกอร์ Kevlar ก็เกรดเดียวกันนะครับให้ความยืดหยุ่นแล้วก็ปกป้องตัวรถเนี่ยจากการเกิดการขีดข่วนต่างๆครับส่วนสติกเกอร์ตัวนี้ป้องกันได้อย่างดีนะครับส่วนตัวชุด ช่วงล่างนะครับคันนี้เป็นช่วงล่างของ Profender นะครับนี่เป็นช่วงล่างของ Profender นะครับเป็นเซ็ตโหลดคันนี้โหลดหน้า 2 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะครับเราเปลี่ยนปีกนกใหม่ใส่ปีกนกของ Profender นะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยใส่เป็นของ Profender นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวสามารถปรับได้นะครับ8ระดับด้วยนะครับแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยมีค่า K สปริงที่ แข็งแล้วก็นุ่มอยู่ในชุดเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับตัวล้อเป็นแม็กขอบ 20 นะครับ offset บวก 15 offset บวก 15 คืออะไรนะครับ เพราะว่าตัว Everest เนี่ยตัวรถเขามากว้างแล้วก็ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับตัว body ครับเราก็ใส่ตัวล้อเนี่ยให้ยื่นออกมารับกับตัว body นะครับรถจะได้ดูหล่อมีมิตินะครับแล้วก็ตัวยางนะครับใส่เป็นตัวโย Open Country ตัว RT นะครับก็ให้ดอกที่ดุดันสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงครับของตัวโยครับก็เซตนี้บอกเลยว่า Everest นิยมมากๆครับแม็ก 20 ยางตัวโยนะครับส่วนตัวเบรกนะครับจานหน้าเนี่ย410 มิลนะครับตัวเบรกเป็นปั๊มสีเขียวนะครับแล้วก็ สุดยอดมากๆนะครับตัวเบรกนี้บอกเลยว่าเบรก แน่นหนึบทุกอย่างนะครับจานเราเบิกใหม่สวยๆเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดกันว่าคันนี้ทำไมถึงนิวบอกว่ารายละเอียดคันนี้ดีนะครับนี่ ตัว คิ้วซุ้มล้อนะครับเราก็ wrap เป็นลายคาร์บอน Kevlar เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ wrap ให้ แบบว่าให้มันเข้ากันทั้งคันนะครับมีจุดเล็กๆเล็กน้อยๆไปทีละหน่อยนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็ wrap นี่ เห็นไหมฮะ ตัวแก้มข้างนะครับแล้วก็ wrap จุดเล็กๆน้อยๆเราก็ wrap เข้าไปแล้วก็ตัวกระจกนะครับตัวนี้ ตัวกระจกนี้เราก็ wrap เข้าไปด้วยนะครับ กระจกแล้วก็ คันนี้ก็จะมีโทนดำอยู่บนหลังคานะครับหลังคาราวหลังคานะครับเราทำเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัวหลังคาทำเป็นสีดำนะครับสีดำเงาสวยนะครับแล้วก็ เหมือนรถกับว่ารถเทาครึ่งคันดำครึ่งคันนะครับก็ตัดกันได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างรายละเอียดตรงข้างประตูเราก็ทำเหมือนกันนะครับนี่คือเบ้ารองมือจับหรือว่ากันรอยเนี่ยเราก็ทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวมือเปิดเนี่ยเราก็ wrap สติกเกอร์เป็นสี Kevlar นะครับนี่เป็นลายสวยนะครับ ด้านข้างนะอลังการมากๆเลยเนี่ยด้านหลังเราก็ทำนะครับส่วนซุ้มล้อทำทั้งหมด4ด้านเลยนะครับตัวซุ้มล้อตัวล้อแม็กก็สเปคเดียวกับล้อหน้านะครับ20นะครับออฟเซ็ต15ยางตัวโยนะครับแล้วก็มีตัวนี่ครับใต้ท้องรถเราเปลี่ยนท่อใหม่นะครับจากท่อเดิมนะครับลูกค้าก็อยากให้รถเนี่ยครบทุกอย่างก็คือดูเปลี่ยนท่อด้วยเป็นของ HKS นะครับตัวนี้เป็นปลายคู่นะครับคาร์บอนคู่นะครับเป็นไงครับคาร์บอนแบบทุกจุดเลยจริงๆนะครับอย่างชุดท้ายเราก็ใส่ตัวสปอยเลอร์หลังทำเป็นสีดำเงานะครับตัวนี้นี่เป็นไงครับ สวยฟิล์มดำนะครับตัวฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับว่าชอบความเข้มเท่าไหร่ถนัดการขับแบบไหนนะครับ แล้วก็ชุดท้ายครับ ไฟท้ายก็จะเป็นสี smoke เหมือนกันเป็นสีชานะครับเพราะว่า คอนเซปต์ของรุ่นสปอร์ตเนี่ยเขาจะมาเป็นสี นี่ครับสีช้าๆแบบนี้นี่คือโลโก้เดิมของรุ่นสปอร์ตครับเขาจะมาเป็นสีนี้เลยนะครับนี่ มาเป็นสีนี้เลยเราก็ใส่ของแต่งเนี่ยให้เข้ากับตัวชุดแต่งเดิมก็รถจะออกมาดูสมบูรณ์พรีเมียมมากๆเลยครับอย่างชุดท้ายนะครับนี่ชุดท้ายชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์นะครับเราก็ใส่เป็นสีดำเงานะครับ ปกติปลายท่อตัวนี้ครับ Infinity หรือเลข8นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับนิวก็ทำเป็นสีดำนะครับแล้วก็ทำตัวชายกันชนด้านล่างตัวนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับนี่บอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับสวยงามนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเป็นไงครับ เป็นไงครับ นี่เฉียบนะครับบอกเลยว่าเฉียบนะครับฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้เป็นของเดิมนะครับที่เราถอดออกนะครับเซ็ตช่วงล่างต่างๆตัวท่อต่างๆเราก็คืนลูกค้าหมดเลยก็บอกลูกค้าก่อนครับเดี๋ยวเอาใส่เข้าไปในรถแบบนี้ให้เลยนะครับก็เรียบร้อยอันนี้ก็คืนฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้ ใส่ล้อไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าเอาล้อใส่ไปไม่ได้ครับล้อเดี๋ยวก็ เป็นเทิร์นไปนะครับหรือว่าลูกค้าจะเอากลับบ้านก็ได้นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็นไงครับยังหล่อเดี๋ยวดูอันนี้จะเปิดตัวภายในด้านหน้าให้ดูนะครับว่า Everest Sport นะครับรถราคา 1,507,000 บาทเนี่ยเขาใส่ออปชั่นอะไรดีๆมาให้บ้างนะครับนี่ เป็นไงครับนี่คือ ภายในนะครับภายในก็จะคุมโทนเป็นสีดำนะครับคุมโทนเป็นสีดำหน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย170 แรงม้าครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับตัวนี้ก็ให้ความ smooth นุ่มนะครับบอกเลยว่าใครบอกว่า 170 แรงม้าจะแรงไหมผมบอกเลยว่า 190 จมแน่ๆนะครับ190 จมแน่ๆนอนแล้วก็ยิ่งรถที่เซ็ตช่วงล่างเข้าไปแล้วก็ทำระบบต่างๆเข้าไปเนี่ยบอกเลยว่า คุ้มนะครับแล้วก็ขับดีแน่นอนนะครับรับรองว่า ขับมันนุ่มๆหล่อๆนะครับขับไปไหนก็สาวกรี๊ดหนุ่มๆเหลียวมองหมดยิ่งถ้าสาวๆขับเนี่ยรับรองว่าโอ้โห เท่แน่นอนครับ นี่ไงครับ เบาะก็เป็นสีดำนะคุมโทนสีดำหมดเลยสำหรับภายในของ Everest Sport นะครับเพราะว่า ตัวรถเนี่ย ให้ความเขาเรียกว่าหล่อเท่มาอยู่แล้วนะครับนี่คือตัวกันรอยนะครับของ Everest ตัวนี้ติดเพิ่มเข้าไปนะครับตัวนี้สวยครับ จะ scuff plate นะครับหรือว่ากันรอยแบบ เวลาเราขึ้นลงรถนะครับสำหรับ เด็กผู้หญิงที่มีรองเท้าแหลมๆนะครับก็อันนี้ก็ป้องกันได้ดีนี่คือตัวรถเดิมๆนะครับก่อนจะ wrap สังเกตก็คือเป็นรถเป็นสีดำนะครับนี่ เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็ wrap รายละเอียดต่างๆแบบว่าจะกริปไม่กริปดูที่ชายขอบพวกนี้ครับ ตรงที่มุมที่เราจะเข้าติ๊กเกอร์เข้ามุมนะครับ บอกเลยว่าเนียนกริปเนียนกริปนะครับ เกรดติ๊กเกอร์เนี่ยอยู่ได้สูงสุด 4-5 ปีนะพี่อันนี้นิวแนะนำนะครับเพราะว่า ทำมาแล้วนะครับกับรถตัวเอง นี่ ภายในแน่นๆนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บของเก่าคืนให้ลูกค้าทั้งหมดนะโอเค ท่อเธอครบหมดโช้คปีกนกเดิมๆนะครับ หลังคานะครับโอ้โหเก็บงานอย่างละเอียดนะครับ Everest ราคา 1,507,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมแต่งนะครับนี่ ดูรายละเอียดต่างๆ เข้ามุมอย่างกิฟนะครับ บอกเลยว่า แต่งครบจบที่เดียวจากโชว์รูมเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียเวลาวิ่งหาร้านแต่งเองเลยนะครับนิวจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ ช่วงล่างยันบอดี้สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยนิวจัดการเก็บรายละเอียดตกแต่งให้เสร็จเลยครับลูกค้ารอแค่มารับรถหล่อๆกลับบ้านอย่างเดียวนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถ PPV หรือ Everest ในตอนนี้นะครับก็สามารถติดต่อนิวเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ สวัสดีครับ